Hello, good afternoon, student in ประถม two. Welcome to English class. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง วันนี้คาบบ่ายมาพบกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ English with Kru Nur สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ เราจะยังอยู่กันที่หัวข้อ My house My house หรือว่าบ้านของฉันนั่นเองอ้าวสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งของต่างๆที่มีอยู่ในบ้านอ่านักเรียนทราบคำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งของในบ้านเป็นภาษาอังกฤษบ้างไหมคะอ่าถ้านักเรียนยังไม่ทราบ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งของต่างๆที่มีอยู่ในบ้านกันเลยค่ะอ่านักเรียนดูในภาพเลยนะคะ ในภาพภาพแรกนะคะอ่านักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ television television T E L E V I S I O N television television แปลว่าโทรทัศน์ คำที่สอง sofa sofa S O F A sofa sofa แปลว่าเก้าอี้โซฟาหรือเก้าอี้นวม คำที่สาม bed bed B E D bed bed แปลว่าเตียงนอน คำที่สี่ sink sink S I N K sink sink แปลว่าอ่างล้างหน้า และคำที่ห้า fridge fridge F R I D G E fridge fridge แปลว่าตู้เย็น ค่ะ ต่อไปเรามาดูการใช้ there is และ there are กันนะคะอ้าวก่อนอื่นเรามาดู there is ก่อนนะคะ there is แปลว่ามี เราจะใช้กับคำนามเอกพจน์อ่าเราก็จะใส่ there is ตามด้วย a หรือ an บวกคำนามเอกพจน์ บวก in the แล้วก็ใส่ชื่อห้องในบ้านนะคะอ่าเราจะบอกว่ามีอะไรอยู่ในห้องอะไรนั่นเอง ค่ะตัวอย่างนะคะ There is a sofa in the living room. There is a sofa in the living room. มีโซฟาหนึ่งตัวอยู่ในห้องนั่งเล่น ค่ะ ต่อไปเรามาดูการใช้ there are there are ก็แปลว่ามีเหมือนกันนะคะ แต่เราจะใช้ there are กับคำนามพหูพจน์อ่านักเรียนดูนะคะ เราจะใช้ there are บวกจำนวน ซึ่งจำนวนนั้นจะต้องมากกว่า หนึ่ง และบวกด้วยคำนามพหูพจน์ก็คือคำนามที่เติม s หรือ es และตามด้วย in the และชื่อห้องในบ้านอ้าวเรามาดูตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่า There are three sofas in the living room. There are three sofas in the living room. มีโซฟาสามตัวอยู่ในห้องนั่งเล่นนักเรียนสังเกตนะคะว่าคำว่า sofa sofa จะต้องเติม s ด้วย เพราะว่าโซฟาเป็นคำนามนับได้ ซึ่งมีจำนวนมากกว่าหนึ่งอ่าดังนั้นเราจึงต้องเติม s ไปข้างหลังคำว่าโซฟาด้วย ค่ะ ต่อไปเรามาดู conversation หรือบทสนทนาในการบอกว่ามีอะไรอยู่ในห้องอะไรจำนวนเท่าไหร่กันนะคะอ่าตัวอย่างแรก There is a fridge in the kitchen. There is a fridge in the kitchen. อ่าเขาบอกว่ามีตู้เย็นหนึ่งตู้อยู่ในห้องครัวอ่าคำว่า fridge ตัวสีเขียวแปลว่าตู้เย็น นักเรียนสังเกตนะคะ เราจะใช้ A ตัวสีฟ้านะคะ เพราะว่า fridge ตู้เย็นนี้มีอยู่หนึ่งเครื่องใช่ไหมคะอ่าและเราก็จะใช้คู่กับ is is ก็คือเป็นการบอกว่ามีอยู่หนึ่งสิ่งอ่าตู้เย็นอยู่ในห้องอะไรคะอ่าอยู่ในห้องครัวก็คือ kitchen ตัวอย่างที่สอง There are two fridges in the kitchen. There are two fridges in the kitchen. อ้าว ข้อนี้ก็คือมีตู้เย็นสองเครื่องอยู่ในห้องครัวอ่านักเรียนสังเกตนะคะ ตัวสีฟ้าอ้าวเมื่อสักครู่เราใส่ A ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้มีสองเครื่องอ่าเราจะต้องใส่เป็นจำนวนนะคะ two ก็คือสองใช่ไหมคะอ่าและนักเรียนดูคำว่า fridge fridge อ่าครูจะเติม s เข้าไปด้วย เพราะว่าตู้เย็นมีสองเครื่อง คำนามที่นับได้ถ้ามีมากกว่าหนึ่งเราจะต้องเติม s ค่ะ ต่อไปก็ถึงเวลา practice แล้วนะคะ อ่านักเรียนเอาใบงานขึ้นมาเลยนะคะ เปิดไปหน้าที่ สี่ ใบงานที่ สอง เรื่อง house ค่ะ ในใบงานนี้นะคะ คำสั่งก็คือให้นักเรียนดูภาพที่กำหนดให้ แล้วตอบคำถามด้านล่างว่าเครื่องเรือนต่างๆอยู่ในห้องใดของบ้าน โดยใช้โครงสร้างประโยคที่เรียน หรือนักเรียนจะดูจากตัวอย่างในข้อที่หนึ่ง เสร็จแล้วตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะอ่ะในแต่ละห้องก็จะมีอ่าเครื่องใช้ในบ้านอยู่ใช่ไหมคะ ให้นักเรียนบอกนะคะว่าเครื่องใช้ในบ้านนะที่อยู่ในห้องต่างๆนั้นอยู่ในห้องใด โดยนักเรียนศึกษาได้จากรูปประโยคในข้อที่หนึ่งอ่าตัวอย่างครูทำให้ดูหนึ่งข้อแล้วนะคะอ้าวข้อที่เหลือข้อสองถึงข้อห้านักเรียนก็ทำด้วยตัวเอง เสร็จแล้วนักเรียนก็ระบายสีรูปบ้านให้สวยงามเลยนะคะค่ะสำหรับคาบนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า See you again next week. Goodbye.